ได้เลยผมจะเขียนฮุกภาษาไทยให้คุณแบบจังหวะจัดเต็มทั้งความลุ้นระทึกและความอยากรู้อยากเห็นพร้อมแทรก call to action ตรงจุดที่ผู้ชมจะเริ่มรู้สึกว่าต้องฟังต่อแล้ว ยิงธนูเข้ากลางเป้าฮุกภาษาไทยสำหรับวิดีโอ กลางค่ำคืนที่สุโขทัยยังคงสงบงามเสียงจดหมายลับฉีกความเงียบเป็นเสี่ยงเสี่ยง พ่อขุนรามคำแหงได้รู้ความจริงเพียงประโยคเดียวที่จะเปลี่ยนทั้งชีวิตและชะตาของแผ่นดิน ผู้ที่ท่านไว้ใจที่สุดกำลังขายบ้านเมืองให้ศัตรู ใครกันคือคนทรยศ และความลับที่เก็บงำมาทั้งชีวิตของพระองค์คืออะไร เรื่องราวนี้เต็มไปด้วยความลึกลับหักมุมและความจริงที่ไม่มีใครคาดคิด หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมถ้าอยากรู้ว่าตอนต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นฟังให้จบ และถ้าคุณอยากฟังเรื่องราวลุ้นระทึกแบบนี้อีกกดติดตามกดไลค์ พร้อมคอมเมนต์บอกผมว่าอยากให้เล่าประวัติศาสตร์ไทยเรื่องไหนต่อไป ผมสามารถต่อให้คุณอีกเวอร์ชั่นที่สั้นกระชับและดึงดูดตั้งแต่ ห้า วินาทีแรกเพื่อใช้เป็น intro ของคลิปได้เลยนะคุณอยากให้ผมทำต่อไหม ฝนโปรยลงมาบนกำแพงเมืองสุโขทัยราวกับฟ้าเองก็รู้ว่าประวัติศาสตร์กำลังถูกเขียนขึ้นใหม่ เสียงกลองศึกดังก้องไปทั่วทั้งลานหลวง ดวงตาของผู้คนเต็มไปด้วยความคาดหวังและความกลัวในเวลาเดียวกัน พ่อขุนรามคำแหงยืนบนระเบียงสูงมองออกไปไกลสุดขอบเมือง สายลมเย็นพัดพาเอากลิ่นหอมของดอกจำปีจากวัดหลวง ผสมกับกลิ่นดินชื้นของผืนแผ่นดินที่บรรพบุรุษได้ปกป้องไว้ด้วยชีวิต แต่ภายในพระทัยพระองค์รู้ดีว่าความสงบนี้อาจไม่ยืนยาว ดินแดนรอบข้างเริ่มเคลื่อนไหว ข่าวลือว่ากองทัพจากแดนไกลกำลังมองสุโขทัยด้วยสายตาโลภะ และในเงามืดมีคนบางคนที่ไม่พอใจในพระอำนาจของพระองค์ ค่ำคืนนั้นแสงเทียนจากวิหารสะท้อนบนผิวน้ำของสกลางเมือง พ่อขุนรามคำแหงเดินท่ามกลางเสียงสวดมนต์ ทุกก้าวที่เหยียบลงบนหินโบราณเหมือนจะบอกเล่าเรื่องราวของกษัตริย์รุ่นก่อน พระองค์หยุดอยู่หน้ารูปสลักบับชน และในแววตานั้นมีคำถามที่ยังไร้คำตอบ เสียงฝีเท้าลึกลับดังขึ้นจากด้านหลัง ทหารองครักษ์โค้งคำนับแล้วส่งจดหมายลับที่ปิดผนึกด้วยขี้ผึ้งสีดำ บนผนึกนั้นมีตราประทับที่ไม่เคยปรากฏในสุโขทัยมาก่อน เมื่อพระองค์เปิดจดหมาย เพียงประโยคแรกก็ทำให้พระทัยหนักอึ้ง ผู้ที่ท่านไว้ใจที่สุดกำลังขายบ้านเมืองให้ศัตรู ลมกลางคืนพัดแรงขึ้นจนคบเพลิงริมกำแพงสั่นไหว เสียงระฆังจากวัดไกลๆดังราวกับเตือนถึงบางสิ่งที่กำลังใกล้เข้ามา และในเงาสะท้อนของน้ำพระองค์เห็นภาพใบหน้าของชายคนหนึ่ง ใบหน้าที่พระองค์ไม่เคยคิดว่าจะต้องระแวง สายตาพ่อขุนรามคำแหงแข็งข้างโคราชขึ้นแต่ภายในพระทัยกลับสั่นไหวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ชื่อของชายผู้นั้นก้องอยู่ในความคิดพระองค์จำได้ชัดเจนว่าเป็นผู้ที่ร่วมรบเคียงข้างกันมา แบกร่างบาดเจ็บของพระองค์ออกจากสนามรบเมื่อหลายปีก่อน แล้วเหตุใดเขาถึงกลายเป็นคนที่พร้อมจะหักหลังบ้านเมืองได้ พระองค์กำหมัดแน่นจดหมายในมือถูกขยำจนยับ เสียงฝีเท้าทหารยามบนกำแพงยังคงเดินลาดตระเวน แต่ในหัวใจของกษัตริย์ไม่มีแม้แต่หนึ่งจังหวะที่เป็นความสงบ รุ่งสาง แสงแรกของอาทิตย์สาดลงบนเจดีย์ทองสูงตระหง่าน ผู้คนในตลาดเช้าต่างตื่นมาซื้อขายข้าวปลาอาหารและดอกบัวสำหรับบูชา ไม่มีใครรู้เลยว่าท่ามกลางความคึกคักนี้ เงามืดกำลังซ่อนอยู่ใกล้เพียงแค่เอื้อมมือ พระองค์เรียกประชุมลับในหอสูง มีเพียงแม่ทัพคู่ใจและที่ปรึกษาไม่กี่คน บนโต๊ะไม้สักกลางห้องแผนที่ดินแดนถูกกางออก หมุดสีแดงปักตรงชายแดนด้านเหนือที่ซึ่งข่าวว่าศัตรูกำลังรวมกำลังพล แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนเงียบงัน ไม่ใช่เพียงหมุดของศัตรู แต่คือหมุดอีกอันที่ปักอยู่ใจกลางสุโขทัย พร้อมจารึกชื่อของคนที่อยู่ข้างกายพระองค์มาตลอดชีวิต พ่อขุนรามคำแหงนิ่งงันดวงตาจับจ้องที่หมุดสีแดงตรงกลางแผนที่ราวกับมันกำลังเต้นเป็นจังหวะหัวใจของศัตรู ลมหายใจร้อนเผาของพระองค์ดังในความเงียบ แม่ทัพคู่ใจหลบสายตาเหมือนเกรงว่าความจริงจะหนักเกินกว่าจะเอ่ย เสียงนกกระโฉบผ่านหน้าต่างสูงส่งเสียงแหลมเหมือนลางร้าย กลิ่นควันธูปจากวิหารใกล้เคียงลอยเข้ามาคลุกเคล้ากับอากาศเย็นยามเช้า ทำให้ความรู้สึกในห้องประชุมยิ่งอึดอัด เราจะไม่ให้ใครรู้เรื่องนี้จนกว่าจะจับได้คาหนังคาเขา พระสุรเสียงของพ่อขุนรามคำแหงหนักแน่น แต่ข้างในกลับปะปนด้วยความเจ็บปวด เพราะคนที่พระองค์หมายถึงคือสหายร่วมรบที่เคยสาบานต่อหน้าพระบรมสารีริกธาตุว่าจะปกป้องบ้านเมืองไปจนลมหายใจสุดท้าย คืนนั้นพระองค์ปลอมพระองค์เป็นชาวบ้านธรรมดา สวมผ้าฝ้ายเก่าก้าวเดินท่ามกลางตรอกแคบของเมือง เพื่อตามหาความจริงด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง แสงตะเกียงสลัวตามร้านน้ำชาเล็กๆทำให้ทุกเงาดูยาวและบิดเบี้ยว จนเมื่อพระองค์หยุดอยู่หน้าบ้านไม้หลังหนึ่ง เสียงสนทนาลับลอดออกมาจากช่องฝาไม้เก่า และในน้ำเสียงนั้น พระองค์ได้ยินชื่อสุโขทัยเคียงคู่กับคำสัญญาที่ขายมันให้ศัตรู พระองค์ยืนแนบกำแพงไม้หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมา คำพูดที่ลอดออกมานั้นเต็มไปด้วยความโลภและความเย็นชา เสียงชายคนนั้นชัดเจนเป็นเสียงที่พระองค์จำได้แม้ในความมืดมิดของสนามรบ เมื่อกองทัพจากเหนือมาถึงข้าจะเปิดประตูเมืองให้ น้ำเสียงนั้นมั่นใจราวกับการหักหลังเป็นเพียงการซื้อขายทั่วไป อีกเสียงหนึ่งหัวเราะต่ำตอบรับด้วยคำสัญญาว่าจะยกทรัพย์สินและตำแหน่งใหญ่ให้เป็นรางวัล พระองค์หลับตาสูดลมหายใจลึกเพื่อกดความโกรธที่เอ่อล้น แต่ลมหายใจนั้นกลับกลายเป็นแรงขับให้พระองค์ยิ่งแน่วแน่ เสียงฝีเท้าหนักจากด้านหลังทำให้พระองค์หันไป เงาของชายลึกลับยืนอยู่ใต้แสงตะเกียงเล็กในตรอกมืด ถ้าท่านยังอยู่ที่นี่อีกไม่นานเขาจะรู้ตัวว่าท่านมา ชายคนนั้นเอ่ยเสียงต่ำดวงตาเหมือนรู้ความลับมากกว่าที่พูด แล้วเขาก็ยื่นถุงผ้าใบเล็กให้ ในนี้คือสิ่งที่จะพิสูจน์ความจริงแต่ต้องเปิดมาในคืนพระจันทร์เต็มดวงเท่านั้น พระองค์รับถุงนั้นไว้ น้ำหนักของมันไม่มากแต่กลับเหมือนหนักอึ้งลงในพระทัย เพราะหากสิ่งในถุงนี้เปิดเผยอาจไม่ใช่แค่ศัตรูที่ถูกทำลาย แต่คือสายสัมพันธ์ที่พระองค์เคยคิดว่าจะแข็งแกร่งเหนือกาลเวลา พ่อขุนรามคำแหงกำถุงผ้าแน่นราวกับกลัวว่ามันจะหลุดหาย เสียงลมกลางคืนพัดผ่านตรอกแคบจนแผ่นไม้เก่าร้องเอียดอาด พระองค์เหลือบมองไปยังบ้านไม้ที่เสียงสนทนาลับยังคงดำเนินอยู่ ทุกคำทุกเสียงหัวเราะกลายเป็นแผลลึกในพระทัย ชายลึกลับก้าวถอยหลังทีละก้าวจนร่างของเขากลืนหายไปในเงามืด เหลือเพียงกลิ่นควันตะเกียงจางๆลอยตามลม พระองค์ซ่อนถุงผ้าไว้ใต้เสื้อผ้า แล้วค่อยๆเดินย้อนกลับสู่เส้นทางที่มืดสนิท เมื่อกลับถึงวัง พระองค์ไม่ได้เสด็จตรงไปยังท้องพระโรง แต่เลือกเสด็จไปยังวิหารเก่าแก่ที่ซ่อนอยู่หลังป่ามะม่วง ที่นั่นพระองค์คุกเข่าลงต่อหน้าพระพุทธรูปปางมารวิชัย สายตาเงยขึ้นมองแสงจันทร์ที่ลอดผ่านช่องหลังคา ราวกับกำลังทูลขอให้ฟ้าดินเป็นพยาน แต่ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักหลายคู่ดังขึ้นจากนอกวิหาร และเงามืดของคนถืออาวุธกำลังเคลื่อนล้อมเข้ามา พระองค์ค่อยๆลุกขึ้นดวงตาจับจ้องไปยังเงาที่ทอดยาวบนพื้นหินเย็น เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาทุกขณะ ลมหายใจของคนภายนอกนั้นหนักและเร่งราวกับเตรียมจะลงมือ แสงจากคบเพลิงลอดผ่านช่องประตูไม้เก่าเผยให้เห็นเงาร่างสวมชุดเกราะบางเบา แต่ท่วงท่าการเคลื่อนไหวนั้นเฉียบคมและเงียบเชียบเกินกว่าจะเป็นทหารยามปกติ พ่อขุนรามคำแหงเอื้อมมือแตะดาบที่พิงอยู่ข้างฐานพระพุทธรูป เสียงโลหะเสียดกันเบาๆก้องในความเงียบของวิหาร ทันใดนั้นประตูไม้ถูกผลักเปิด ร่างของชายสองคนก้าวเข้ามาดวงตาเย็นชาราวกับหิน มือหนึ่งจับหอกอีกมือกับมีดสั้นที่เปื้อนเงาแสงจันทร์ หนึ่งในนั้นก้าวมาข้างหน้าเอ่ยด้วยเสียงต่ำ พระองค์ไม่ควรอยู่ที่นี่คืนนี้ พระองค์ก้าวถอยหนึ่งก้าวแต่สายตายังคงไม่ละจากพวกเขา ในมือยังคงจับถุงผ้าที่ชายลึกลับมอบให้แน่น ความรู้สึกบอกพระองค์ว่าทั้งสองไม่ได้มาเพียงเพื่อข่มขู่ แต่เพื่อให้พระองค์ไม่ทันถึงคืนพระจันทร์เต็มดวง พ่อขุนรามคำแหงรู้ทันทีว่าทุกวินาทีต่อจากนี้อาจเป็นเส้นแบ่งระหว่างชีวิตและความตาย ลมหายใจช้าลงแต่ดวงตาคมกริบราวกับเหยี่ยว พระองค์ขยับดาบขึ้นอย่างมั่นคง เสียงโลหะสะท้อนกับแสงจันทร์จนเงาว่าไปทั่ววิหาร ชายคนแรกพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว ปลายหอกเฉียดบ่าพระองค์เพียงเส้นผม พระองค์หมุนตัวหลบอย่างคล่องแคล่วก่อนฟันดาบเฉียงไปด้านข้าง เสียงโลหะกระทบกันดังก้องปะปนกับเสียงหายใจแรงของทั้งคู่ อีกคนหนึ่งพยายามอ้อมมาด้านหลัง แต่พระองค์ก้าวถอยหลบอย่างรู้ทัน ความเงียบของวิหารถูกแทนที่ด้วยเสียงฝีเท้าเสียงดาบปะทะและเสียงคบเพลิงที่สั่นไหวในกระแสลม ทว่าในจังหวะที่พระองค์คิดว่าคุมสถานการณ์ได้ ประตูด้านหลังวิหารกลับเปิดออกอย่างแรง ร่างสูงของบุคคลที่พระองค์ไม่อยากเห็นในสถานการณ์นี้ก้าวเข้ามา และเป็นใบหน้าที่พระองค์จำได้แม่นยิ่งกว่าผู้ใดในชีวิต หัวใจพระองค์ราวกับหยุดเต้น เงาใบหน้าที่ก้าวเข้ามาอยู่ในแสงจันทร์เผยชัด เป็นสหายร่วมรบที่พระองค์เคยยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยในสนามรบ ชายผู้ที่พระองค์เคยเชื่อมั่นว่าไม่อาจทรยศ สายตาของเขาเย็นชาปราศจากร่องรอยของมิตรภาพ ริมฝีปากเอ่ยช้าๆแต่หนักหน่วง ข้าขอโทษแต่บ้านเมืองนี้ไม่ควรอยู่ในมือของท่านอีกต่อไป เสียงคบเพลิงแตกดังเปาะในความเงียบ พ่อขุนรามคำแหงกำดาบแน่นจนข้อขาวซีด ทุกความทรงจำเกี่ยวกับสหายผู้นี้ย้อนกลับมาเป็นภาพต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่หัวเราะร่วมกันจนถึงวันที่เลือดสาดเต็มสนามรบ เจ้าทำเช่นนี้เพราะอะไร พระสุระเสียงต่ำและหนักราวกับก้อนหินที่กดทับอยู่ในอก ชายผู้นั้นไม่ตอบทันทีเพียงเดินเข้ามาใกล้ จนพระองค์มองเห็นประกายแววตาที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นผสมเศร้า แล้วเขาก็กระซิบคำตอบ คำตอบที่ทำให้พ่อขุนรามคำแหงเย็นวาบไปทั้งร่าง เพราะมันเกี่ยวพันกับความลับของราชบัลลังก์และความจริงที่พระองค์ไม่เคยรับรู้มาก่อน ราชบัลลังก์นี้ไม่ใช่ของท่านตั้งแต่แรก เสียงนั้นแผ่วแต่คมพอที่จะกรีดลงในหัวใจ พ่อขุนรามคำแหงชะงักดวงตาเบิกกว้าง ราวกับคำพูดนั้นได้ปลดกลอนประตูความลับที่ถูกซ่อนมาชั่วชีวิต ชายผู้นั้นก้าวเข้ามาอีกเพียงครึ่งก้าว เงาของเขาทับร่างพระองค์ราวกับต้องการบดบังแสงจันทร์ทั้งหมด เลือดในกายท่านไม่ใช่สายเลือดกษัตริย์สุโขทัย คำพูดแต่ละคำตกลงเหมือนหินหนักลงสู่บ่อน้ำลึก ก่อให้เกิดระลอกคลื่นแห่งความสับสนและโกรธเกรี้ยว พระองค์จับถุงผ้าแน่นจนรู้สึกถึงขอบแข็งของสิ่งที่อยู่ภายใน ความคิดแล่นวุ่น ชายลึกลับคนนั้นมอบถุงนี้ให้เพื่อพิสูจน์ความจริง หรือเพื่อทำลายพระองค์จากภายในกันแน่ เสียงทหารสองคนที่ยังล้อมอยู่ขยับใกล้เข้ามา ปลายหอกสะท้อนแสงคบเพลิง บรรยากาศในวิหารแน่นขนาดด้วยความตึงเครียด แต่ในหัวใจของพ่อขุนรามคำแหง มีเพียงคำถามเดียวที่ดังก้องอยู่ ถ้าความจริงเป็นอย่างที่เขาว่า พระองค์คือใครกันแน่ พ่อขุนรามคำแหงยืนนิ่งเหมือนทั้งร่างถูกตรึงด้วยน้ำหนักของคำพูดนั้น ลมหายใจช้าลงจนแทบไม่ได้ยิน เพียงเสียงหัวใจที่เต้นถี่และแรงดังสะท้อนอยู่ในขมับ ชายผู้นั้นจ้องตาพระองค์ไม่กระพริบ ราวกับกำลังรอให้พระองค์ยอมรับหรือปฏิเสธ ท่านไม่เคยสงสัยหรือว่าทำไมคนบางคนในวังจึงไม่เคยเรียกท่านว่าโอรสอย่างเต็มปาก คำพูดนี้เหมือนคมมีดที่ค่อยๆเฉือนลงทีละชั้น พระองค์หวนคิดถึงวัยเยาว์ คืนที่ได้ยินเสียงกระซิบของข้าราชการชราที่ยืนคุยกันในลานหลวง สายตาที่หลบเลี่ยงของบางคนเมื่อพระองค์เสด็จผ่าน แต่พระองค์ก็ไม่เคยคิดว่ามันจะเกี่ยวข้องกับสายเลือดของตนเอง ปลายนิ้วพระองค์ลูบไปบนผิวถุงผ้า ในหัวเพียงคิดถึงคืนพระจันทร์เต็มดวงที่ใกล้มาถึง และความลับที่รออยู่ข้างใน แต่ก่อนที่จะได้เอ่ยคำถามใด เสียงแตรศึกก็ดังขึ้นจากนอกเมือง สะท้อนก้องไปทั่วผืนฟ้า บอกว่ากองทัพจากแดนเหนือมาถึงแล้ว เสียงแตรศึกยังคงก้องสะท้อนในอากาศราวกับฟ้ากำลังเตือนว่าช่วงเวลาแห่งการเผชิญหน้ามาถึงแล้ว พ่อขุนรามคำแหงเหลือบมองไปทางประตูวิหาร แสงคบเพลิงจากด้านนอกสั่นไหวเป็นจังหวะเหมือนเงาของกองทัพกำลังใกล้เข้ามาทีละก้าว ชายผู้เคยเป็นสหายยิ้มบางๆแต่ในแววตากลับเต็มไปด้วยความแข็งกร้าว ท่านมีสองทางหนีไปและหายไปจากประวัติศาสตร์หรือยืนหยัดสู้แล้วจบชีวิตคืนนี้ พระองค์ยืนนิ่งดาบในมือหนักขึ้นราวกับมันรับรู้ถึงความจริงที่เพิ่งถูกเปิดเผย เสียงฝีเท้าของทหารในวิหารขยับใกล้ขึ้นอีก ทุกก้าวคือแรงกดดันที่บีบให้ลมหายใจติดขัด จากไกลๆเสียงกลองศึกเริ่มดังประสานกับเสียงแตร เหมือนหัวใจของแผ่นดินกำลังเต้นแรงขึ้นทุกวินาที และในจังหวะนั้นเองพระองค์ตัดสินใจจะ ยกดาบขึ้นเหนือพระเศียร สายตาคมกริบจับจ้องไปที่สหายเก่า ลมหายใจลึกหนึ่งครั้งก่อนก้าวเข้าไปข้างหน้า เสียงฝีเท้ากระแทกพื้นหินของวิหารดังก้องจนแม้คบเพลิงยังสั่นไหวตามแรงกดดัน หากคืนนี้คือคืนสุดท้ายของเรา พระสุรเสียงชัดเจนหนักแน่นราวกับจะฝังลงในผนังวิหาร เราจะยืนอยู่ในฐานะกษัตริย์ของสุโขทัยแม้เลือดเราจะเป็นของผู้ใดก็ตาม ดวงตาสหายเก่าไหวเพียงเสี้ยววินาทีก่อนแข็งกร้าวขึ้นอีกครั้ง ทหารสองคนพุ่งเข้าโจมตีพร้อมกัน ปลายหอกฟาดใส่พระองค์จากทั้งสองด้าน พระองค์หมุนตัวหลบอย่างแม่นยำดาบฟันเฉือนปลายหอกจนสะเก็ดโลหะปลิวกระจาย เสียงกลองศึกด้านนอกยิ่งดังรัว เหมือนเร่งให้ทุกลมหายใจในวิหารนี้สั้นลงเรื่อยๆในจังหวะที่พระองค์กำลังจะปะทะกับสหายเก่าโดยตรง ประตูวิหารก็ถูกผลักเปิดจากด้านนอกอย่างแรง ร่างของชายลึกลับผู้มอบถุงผ้าให้พระองค์ ยืนอยู่ท่ามกลางแสงคบเพลิง และในมือของเขาถือบางสิ่งที่อาจเปลี่ยนชะตาของคืนนี้ทั้งหมด สิ่งที่อยู่ในมือชายลึกลับคือแผ่นศิลาสีดำเงา สลักอักษรโบราณที่พระองค์ไม่เคยเห็นมาก่อน แต่เพียงแรกเห็นพระองค์ก็สัมผัสได้ถึงพลังของมัน ราวกับมันแบกน้ำหนักแห่งความจริงของทั้งแผ่นดินไว้ ชายลึกลับก้าวเข้ามาเสียงฝีเท้าของเขาแม้จะเบาแต่กลับกลบเสียงกลองศึกที่ดังก้องอยู่ภายนอก สายตาของเขามองตรงไปยังพ่อขุนรามคำแหง ทุกอย่างอยู่ในนี้ความจริงเกี่ยวกับสายเลือดของท่านและเหตุผลว่าทำไมสุโขทัยต้องอยู่ภายใต้การปกครองของท่านเท่านั้น สหายเก่าขยับตัวดวงตาเต็มไปด้วยความลังเลเพียงชั่วครู่ก่อนจะแปรเปลี่ยนเป็นความโกรธ อย่าเชื่อเขาแผ่นศิลาเหล่านั้นเป็นเพียงเครื่องมือของคนที่ต้องการปั่นหัวเจ้า บรรยากาศในวิหารแน่นขนาดเหมือนอากาศกำลังจะหยุดไหลเวียน สายตาพระองค์มองสลับไปมาระหว่างสองคนที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นคนที่พระองค์ไว้ใจที่สุด เสียงตะโกนของทหารจากด้านนอกดังใกล้เข้ามา ประตูเมืองสุโขทัยอาจถูกเปิดในไม่กี่อึดใจ พระองค์ยื่นมือไปรับแผ่นศิลา ปลายนิ้วสัมผัสกับอักษรโบราณนั้นในจังหวะเดียวกับที่เสียงกลองศึกหยุดลงอย่างกระทันหัน และความเงียบอันหนาวเย็นก็ปกคลุมไปทั่วทั้งวิหาร ความเงียบที่ปกคลุมชั่วขณะนั้นหนักจนเหมือนจะกดพื้นหินให้ทรุดลง พ่อขุนรามคำแหงยืนนิ่งปลายนิ้วลูบตามรอยสลักบนแผ่นศิลา ทุกตัวอักษรราวกับมีชีวิตส่งแรงสั่นสะเทือนเข้ามาในพระหทัย ทันใดนั้นลมแรงพัดผ่านช่องหน้าต่างสูง คบเพลิงสั่นไหวจนเงาของคนทั้งสามเต้นไปราวกับวิญญาณกำลังหมุนวนอยู่ในวิหาร ชายลึกลับเอ่ยเสียงต่ำ เปิดมันแล้วท่านจะรู้ว่าใครคือผู้มีสิทธิแท้จริงในบัลลังก์นี้ สหายเก่าก้าวเข้าใกล้ดวงตาเต็มไปด้วยแรงกดดัน หากเจ้าทำทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงของเขาไม่ได้เพียงขู่แต่แฝงความเจ็บปวดบางอย่างที่พระองค์จับได้ พระองค์มองแผ่นศิลาในมือ หัวใจเต้นแรงเหมือนกลองศึกที่เพิ่งกลับมาดังอีกครั้งจากนอกเมือง ในแววตาของพระองค์แสงจันทร์สะท้อนชัดราวกับจะลุกเป็นไฟ พระองค์ค่อยๆยกแผ่นศิลาให้อยู่ในระดับสายตา แล้วในจังหวะที่ริมฝีปากกำลังจะเอ่ยคำแรกเพื่อไขความลับ เสียงโครมใหญ่ก็ดังขึ้นจากนอกวิหาร ตามมาด้วยเสียงร้องโกลาหลของผู้คนและเสียงประตูเมืองถูกพังเปิดออก เสียงประตูเมืองที่ถูกพังเปิดดังสะท้อนเข้ามาในวิหาร ตามมาด้วยกลิ่นควันไฟและเสียงกรีดร้องที่ปะปนกับเสียงฝีเท้าหนักของกองทัพ แสงเพลิงจากภายนอกสาดลอดเข้ามาในช่องหน้าต่างสูง เปลี่ยนเงาภายในวิหารให้สั่นไหวราวกับทุกผนังกำลังลุกไหม้ พ่อขุนรามคำแหงกำแผ่นศิลาแน่น พระเนตรเหลือบมองไปทางชายลึกลับและสหายเก่า ทั้งคู่ยืนนิ่งแต่ในดวงตากลับเต็มไปด้วยแผนที่ไม่มีใครยอมเปิดเผย เสียงทหารในวิหารตะโกนรายงาน ข้าศึกบุกเข้ามาถึงตลาดหลวงแล้วพะยะค่ะ ความโกลาหลเริ่มคืบคลานเข้ามาใกล้ทีละก้าว พระองค์หันไปมองแผ่นศิลาอีกครั้ง รู้ดีว่าข้างในอาจมีคำตอบทั้งหมด แต่ก็รู้เช่นกันว่าทุกวินาทีที่ชะลอสุโขทัยกำลังถูกกลืนกินทีละส่วน พระองค์สูดลมหายใจลึก และในจังหวะที่กำลังจะตัดสินใจเปิดความลับบนแผ่นศิลา เสียงฝีเท้าหนักจากด้านนอกก็เร่งเข้ามาใกล้อย่างบ้าคลั่ง ประตูวิหารถูกผลักกระแทกเปิดออก เผยให้เห็นร่างของผู้ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะกลับมาปรากฏตัวในคืนนี้ ร่างที่ยืนอยู่ตรงประตูวิหารคือแม่ของพ่อขุนรามคำแหง พระนางสวมชุดผ้าไหมสีหม่นดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความหนักอึ้ง เสียงเพลิงเผาไหม้เมืองยังคงดังอยู่ไกลๆแต่ในวิหารกลับเงียบราวกับเวลาหยุดหมุน ลูกเอ๋ย น้ำเสียงพระนางสั่นสะท้าน ความจริงทั้งหมดข้าเก็บมันไว้มานานเกินไปแล้ว พระนางก้าวเข้ามาช้าๆทุกก้าวเหมือนแบกน้ำหนักแห่งความลับที่ถ่วงหัวใจมาตลอดชีวิต พระนางยื่นมือแตะบนแผ่นศิลาในมือพระองค์ เจ้ามิใช่โอรสแท้แต่เจ้าคือผู้ที่ข้าเลือกเพราะเลือดของเจ้าแม้มิใช่ของราชวงศ์แต่หัวใจของเจ้าเป็นของสุโขทัย น้ำตาของพระองค์ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เสียงกลองศึกนอกเมืองเริ่มเบาลงเมื่อเสียงลมแรงพัดผ่าน ชายลึกลับและสหายเก่ามองพระองค์เงียบงัน ในแววตาของทุกคนมีทั้งความเศร้าความโล่งและความเข้าใจ พระองค์ยกดาบขึ้นช้าๆแสงจากคบเพลิงสาดกระทบคมดาบเป็นประกาย ถ้าคืนนี้ต้องตายข้าก็จะตายในฐานะกษัตริย์ของแผ่นดินนี้ พระองค์ก้าวออกจากวิหาร ท้องฟ้ายามค่ำเต็มไปด้วยเถ้าควันและแสงเพลิง เสียงทหารร้องตะโกนเรียกขานพระนาม และในวินาทีนั้นพ่อขุนรามคำแหงก้าวเข้าสู่สมรภูมิ พร้อมหัวใจที่หนักแน่นกว่าครั้งใดในชีวิต